การสั่งสมบุญบารมีไว้ดีแล้ว ย่อม เป็นเหตุ เป็นปัจจัยอันนำมาซึ่งความสุข ความสำเร็จ และความสมปรารถนาในชีวิตของเราทุกๆคน เพราะการที่เราได้โอกาส เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น จะต้องอาศัยบุญบารมีของตนเอง ที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว ในชาติปางก่อน จึงจะได้อัตภาพที่สมบูรณ์ มีอวัยวะ ที่ครบถ้วน เหมาะแก่การงานทั้งปวง เมื่อเราได้ ร่างกายที่สมบูรณ์ดีแล้ว เราก็ควรที่จะขวนขวาย สร้างบุญบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ควรประมาทเลินเล่อ ให้มันให้ทานรักษาศีล และเจริญภาวนา ซึ่งจะเป็นเหตุ ให้เราถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศ สรรเสริญสุข มรรคผลนิพพานในภพต่อๆไป แล้วชีวิตของเราที่เกิดมาในภพชาตินี้นะ ก็จะสมหวังไม่เปล่าประโยชน์ จะเป็นชีวิตที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง บุญที่เป็นสุดยอดของบุญนั้น ก็คือการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ถึงแม้ว่าใจจะไม่ค่อยอยู่นิ่ง พร้อมที่จะท่องเที่ยวอยู่ตลอดเวลา บางครั้ง ล่องลอยไปจนตามไม่ทัน ผู้ที่ไม่ ระวังรักษาใจ ปล่อยให้ฟุ้งซ่านไปอย่างนั้น จะเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความสับสน ไม่มีความสุขเลยในชีวิต หากว่าเรารู้เท่าทันธรรมชาติของใจอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่ควรท้อถอย ให้มันนำใจ ที่ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งนี้เนี่ย ให้มาหยุดมานิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วเราก็จะพบกับความสุข ที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนเลยในชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบทว่า อนุปเพนะเมธาวี โถกังโถกังคเนคเน กัมมโร ราชตเสวะ นิทเม มลมัตตโน ผู้มีปัญญา ทำกุศลอยู่คราวละน้อยๆทุกๆขณะโดยลำดับ พึงกำจัดมลทิน คือกิเลสของตนได้ เหมือนช่างทอง ขจัดมลทินของทองให้หมดไปได้ ฉะนั้น บุคคลชื่อว่าเมธาวี เพราะประกอบไปด้วย ปัญญาอันรุ่งเรืองในธรรม ทำกุศลอยู่ทุกๆโอกาส บัณฑิต ทำกุศลอยู่บ่อยๆย่อมได้ชื่อว่า กำจัดมลทิน คือกิเลส มีราคะเป็นต้นของตน ด้วยว่าเมื่อเป็นอย่างนั้น บัณฑิตย่อมเป็นผู้ชื่อว่า มีมลทินอันขจัดแล้ว คือไม่มีกิเลส เหมือนช่างทอง เมื่อหลอมทองแล้วก็ทุบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็ย่อมไม่สามารถ ที่จะขจัดมลทินออกไป และทำเครื่องประดับต่างๆได้ แต่ว่าเมื่อหลอมบ่อยๆทุบบ่อยๆ ก็ย่อมขจัดออกได้ แล้วก็ยังเหมาะแก่การทำสิ่งต่างๆได้ฉะนั้น บุคคลผู้ประกอบไปด้วยปัญญา อันเป็นเครื่องรักษาตน ซึ่งมีปกติ อยู่ด้วยความไม่ประมาทนั้น สามารถพิจารณา เห็นโทษ ภายในการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร อันยาวไกลซึ่งหาเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุดไม่ได้นี้ และมันทำกุศล คุณงามความดีทีละเล็กทีละน้อย โดยไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น กุศลความดีที่ตนเองได้สร้างไว้ดีแล้วนี้เนี่ย ก็จะเต็มเปี่ยม บริบูรณ์ได้ เหมือนกับหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยด ก็สามารถเต็มภาชนะได้ บุญกุศลก็เช่นเดียวกัน แม้สั่งสมทีละเล็กทีละน้อย สม่ำเสมอ โดยไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว ก็สามารถเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้เช่นกัน ผู้รักในการสั่งสม บุญบารมีนั้น แม้เห็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นไปเพื่อประโยชน์แล้วจะไม่มองข้าม จะรีบทำความดีนั้นด้วยจิตใจที่เบิกบาน แจ่มใส โดยไม่เห็นแก่ความลำบาก หรือความเหน็ดเหนื่อย จนความดีนั้นสำเร็จตามเป้าหมาย และบุญกุศลความดีอันนี้นะ ก็จะติดตัวตามผู้นั้นไป ทุกภพทุกชาติ ดังเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว กับพราหมณ์ท่านหนึ่ง ที่ท่านหมั่นสร้าง บุญทีละเล็กทีละน้อย จนสามารถ สร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ ไปตามลำดับ สมความปรารถนาของตนได้ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในวันหนึ่ง พราหมณ์นั้นออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ และได้เห็นภิกษุทั้งหลาย กำลังยืนห่มจีวรอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งในสถานที่แห่งนั้น เต็มไปด้วยหญ้า เมื่อถึงตอนเช้า ก็ทำให้เต็มไปด้วยน้ำค้างเกาะอยู่มากมาย เมื่อภิกษุรูปหนึ่งกำลังห่มจีวรอยู่ ชายจีวรของท่านก็เปียกน้ำค้าง ส่วนพราหมณ์เองนั้นน่ะเป็นคนรักในการทำความดีเป็นชีวิตจิตใจ มีใจใฝ่ในการสร้างบุญกุศล เมื่อเห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว ก็คิด ที่จะแสวงบุญให้กับตัวเอง จึงคิดว่า เรานี่ควรที่จะถากหญ้า ในสถานที่แห่งนี้เนี่ย ให้เตียน ให้สะอาด ไม่ให้มีหญ้า เพื่อพระภิกษุทั้งหลายจะได้ห่มจีวรได้สะดวก และจีวรก็จะได้ไม่ต้องเปียกน้ำค้างด้วย เมื่อถึงวันรุ่งขึ้น พราหมณ์ก็ถือจอบออกจากบ้าน ได้ถากหญ้าในสถานที่นั้นจนสะอาด และยังถากหญ้าขยายออกไป ให้เป็นลานกว้างยิ่งขึ้นไปอีก พอรุ่งขึ้นวันใหม่ เมื่อพราหมณ์เห็นภิกษุ มายังสถานที่แห่งนั้นแล้ว ได้ยืนห่มจีวรอีก พราหมณ์เองก็ได้ยืนสังเกตเห็น ชายจีวรของภิกษุรูปหนึ่ง ตกลงไปบนพื้นดิน เกลือกกลั้วฝุ่น จึงทำให้เกิดความคิดขึ้นว่า เราน่าจะเกลี่ยทรายบนสถานที่นั้น คิดดังนั้นแล้ว จึงขนทรายมาเกลี่ยลงบนสถานที่นั้น เมื่อถึงรุ่งเช้าวันต่อมา ภิกษุที่มาห่มจีวรก็ห่มด้วยความสะดวกสบาย และชายจีวรก็ไม่ต้องเปรอะเปื้อนกับอะไรอีก ธรรมดาของคนที่มีปัญญา รักในการสร้างบุญบารมีอยู่เสมอ ก็ย่อมขวนขวาย แสวงหาการสร้างบุญสร้างบารมีอยู่เสมอ เพราะ รู้ว่าบุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของเราทั้งหลาย เรานักสร้างบารมีก็เช่นกัน ก็ต้องเป็นผู้ที่ไวต่อการสร้างบารมี เห็นอะไรที่เป็นบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย ก็อย่าได้มองผ่านกัน ไม่ว่าจะเป็นบุญเก็บเพชรพลอย รักษาความสะอาด หรือจะเป็นการรักษาบรรยากาศในการประพฤติปฏิบัติธรรม อะไรต่างๆก็ตาม เพียงแค่ เรานั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถวเป็นแนว บุญกุศลก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะเมื่อภาพแห่งความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเรา ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่นี้เนี่ย ได้ ปรากฏออกไปสู่สายตาของชาวโลกแล้วเนี่ย เมื่อเขาเห็นความเป็นระเบียบความสงบ ก็จะเกิดความรู้สึก เลื่อมใส รู้สึกอยากจะทำตามด้วย จะทำให้เขามองว่าพระพุทธศาสนา ต้องมีอะไรดีแน่ๆจึงสามารถสอนให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนสงบนิ่งได้ แล้วเขาเองก็จะมาดูเรา แล้วก็จะปฏิบัติตามเรา สันติสุขที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นกับโลกได้ โดยที่เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย เพราะตัวอย่างที่ดีเนี่ย มีค่ายิ่งกว่าคำสอน หรือภาพถึงภาพ จะแทนคำพูดได้เป็นพันคำเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ให้เราขวนขวาย ในการสร้างบุญทุกๆอย่างให้ครบบริบูรณ์กัน วันต่อมา ในช่วงที่แดดกำลังกล้านั้น พราหมณ์เองก็ได้สังเกตเห็นเหงื่อได้ไหลออกจากกาย ของพระภิกษุ ผู้กำลังห่มจีวรอยู่นั้น ก็ทำให้เกิดความคิดขึ้นมาอีกว่า เราควรให้คนช่วยกัน สร้างมณฑปในที่นี้ดีกว่า คิดอย่างนั้นแล้วก็บอกให้คนมาช่วยกัน สร้างมณฑป เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นต่อมาอีก ก็ได้มีฝนตกแต่เช้าตรู่ แม้ในช่วงเวลานั้น พราหมณ์ก็ได้ยืนดูพวกภิกษุ ยืนห่มจีวรที่เปียกฝนนั้น จึงทำให้เกิดความคิดขึ้นมาใหม่ว่า เราจะให้เขาช่วยกันสร้างศาลาในสถานที่นี้ คิดอย่างนี้แล้วก็ได้ชวนชาวบ้าน ให้ช่วยกันสร้างศาลา ถวายพระภิกษุ เมื่อสร้างศาลาสำเร็จแล้ว จึงทำให้เกิดความคิด ที่จะฉลองศาลา จึงได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ ให้มาเป็นเนื้อนาบุญ โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน แล้วก็ได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่ตนเองได้บำเพ็ญมา พระองค์ทรงสดับเรื่องราวที่พราหมณ์กราบทูลทั้งหมดแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมดาบัณฑิตทั้งหลายเนี่ย ทำกุศลคราวละน้อยๆย่อมสามารถขจัดมลทินคือกิเลสของตน ได้โดยลำดับทีเดียว เหมือนช่างทอง ปัดเป่ามลทินทอง ให้หมดไปฉะนั้น เมื่อตรัสพระธรรมเทศนาจบลง พราหมณ์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคลทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าพราหมณ์คนนี้เนี่ย เป็นผู้มีปัญญา รักในการสร้างบุญ เมื่อเห็นอะไรที่เป็นบุญแล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็รีบขวนขวายทำ โดยไม่ต้องให้ใครมาคอยบอก หรือคอยชี้แนะ รีบทำด้วยตัวเอง เพราะท่านคิดอยู่ในใจเสมอว่า เราต้องเอาบุญละเอียดติดตัวไปในภพชาติต่อๆไปให้ได้ แม้เพียงแค่เห็นพระภิกษุ มีความลำบาก ในการที่ต้องยืนห่มจีวร ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยน้ำค้าง เต็มไปด้วยหญ้า ก็ทำสถานที่นั้นให้ ปราศจากหญ้า ปราศจากน้ำค้าง จนกระทั่งหมดกังวลกับสิ่งต่างๆอีกต่อไป ในที่สุด ก็ได้สร้างบุญใหญ่ด้วยการชักชวน ผู้คนทั้งหลาย ให้ช่วยกันสร้างศาลา แล้วก็ได้ร่วมใจกันฉลองศาลา ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นับว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว บัณฑิตผู้มีปัญญาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ จิตใจจะมีแต่ความใสสะอาดบริสุทธิ์ รักในการสั่งสมความดีเป็นชีวิตจิตใจ เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แม้แค่เพียงเล็กน้อย ก็สามารถ ทำใจให้หยุดนิ่ง จนกระทั่งได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระอริยบุคคล ในบวรพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น เมื่อพวกเราทราบอย่างนี้แล้ว พึงหมั่นทำกุศล สร้างบุญบารมีให้เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ โดยทำตามแบบอย่างของบัณฑิตในกาลก่อน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา เพื่อชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง เพื่อที่จะเป็นหนทางไปสู่ ความหลุดพ้น เข้าถึงความสุขภายใน จนกระทั่ง สามารถกำจัด มลทินภายในใจของเราให้หมดไปได้ ดังนั้น อย่ามองข้ามในการสั่งสมบุญ ถึงแม้ว่าจะเป็นบุญเล็กน้อยก็ตาม ให้ขวนขวายทำอย่าปล่อยผ่านกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่าง ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต